เคยนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีแก้ปัญหาเกี่ยวกับ หนอนนะฮะ หนอนลงผักหรือว่า หนอนเจาะเจาะกินใบผักนะครับ เนื่องจากว่าผักที่เรา ได้ปลูกนี้นะครับ ก็ จะเป็น กล้าผักนะครับ เพื่อที่จะสำหรับปลูกเพื่อขายกล้านะครับจำหน่าย เราก็ต้องเน้น ความสวยงามของใบนะครับ ของผักของเราที่เราปลูกนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา บอกวิธีและเคล็ดลับนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ไปซื้อซื้อนะครับ สารเคมีที่ เกี่ยวกับการกำจัดหนอนนะฮะ จะใช้สารเคมีตัวไหนนะครับ ถึงจะ ใช้แล้วดีนะฮะ แล้วก็ ประหยัดต้นทุนการผลิตนะครับ เพราะว่า สารเคมีที่ผมใช้นะครับ ผมก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็ จะทำให้นะครับ ของผมก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้นะฮะ เป็นก้ามะเขือครับ แรกๆนะครับ เขาก็จะโดน หนอนนะฮะ กัดกินฮะ หนอนลงนะครับ อยู่ช่วง ระยะเวลาที่เขาต้นเล็กๆอยู่นะฮะ นี่นะฮะ บางครั้งนะครับ หนอนนะครับ มันก็จะมาในช่วงที่อากาศ แปรปรวนนะฮะ อย่างเช่นน้ำค้างลงหรือว่า มีฝนตกมานะฮะ หนอนเขาชอบลงมากินยอดผักนะครับ ผมก็ โดนหนอนไปรุ่นเหมือนกันนะฮะ นี่นะก็จะมี รูนะฮะ มีร่องรอยนะครับ การกัดกินของหนอนนะฮะ แต่ตอนนี้นะฮะ ก็ได้ฉีดพ่นยาไปแล้วนะฮะ ก็ใบใบของเขานะครับ ก็กลับ มาสวยงามนะฮะ ใบสดใสนะฮะ นี่นะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่กำลังทำกล้าผัก หรือว่าเพาะผักเหมือนผมอยู่นะฮะ หนอนเนี่ยฮะ ก็จะเป็นสิ่งสำคัญมากนะฮะ ถ้าหากเขาได้กัดกินแล้วนะฮะ มันก็จะทำให้เราเสียเวลานะครับ ในการ เพาะปลูกนะฮะ มันก็จะยืดยืด ระยะเวลาในการจำหน่ายของเราได้นะฮะ เพราะบางบางครั้งนะฮะ หาก กล้าผักนะครับ มีความต้องการในตลาดมากๆนะฮะ มันก็จะขายได้เลยนะครับ ในช่วงเวลาที่เขาต้นเล็กอยู่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่นะครับ ดูต้นมะเขือนะครับ อันนี้พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ มะเขือที่พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู ยาเลยนะครับ หรือว่าสารเคมีนะครับ ที่ ใช้สำหรับ การกำจัดหนอนนะครับ ที่มีคุณภาพหรือว่ามีประสิทธิภาพที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ อัตราการใช้น้อย ราคาก็ไม่แพงนะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ อีมาเมกตินนะครับ ชื่อสามัญของเขานะครับ ก็คืออีมาเมกตินนะครับ เบนโซเอตนะฮะ นี่นะฮะ อีมาเมกตินนะครับ เขาก็จะมี เปอร์เซ็นต์ของยานะครับ เราก็ดูนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เปอร์เซ็นต์ของยานะครับ มันก็ใช้ได้นะฮะ มี ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ แล้วราคาก็ไม่แพงนะฮะ ซองนี้ก็ ผมซื้อมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็ใช้ได้เยอะพอสมควรนะครับ อัตราการใช้นะครับ ซองนี้ฮะ ซองนี้ขนาด อะไรเนี่ย หนึ่งร้อยกรัมนะฮะ หนึ่งร้อยกรัมก็จะแบ่งใช้นะครับได้ สอง สองเป้หรือว่าสองถังนะครับ ถังละยี่สิบลิตรนะครับ สองถังนะครับ ก็แบ่งใช้นะครับ ครึ่งหนึ่งนะฮะ หากเพื่อนๆนะครับใช้ในอัตรา ส่วนของน้ำที่น้อยนะฮะ เราก็ลดหลั่นลงไปได้นะครับ นี่นะฮะ สารชนิดนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ นี่นะฮะ เพื่อนๆก็ไปหาซื้อมาใช้ได้เลยนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะไปหาซื้อนะครับ ยาที่มี ราคาที่แพงๆนะครับ มันก็บางบางบางครั้งนะครับ ใช้ไปมันก็จะดื้อยานะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ประหยัดต้นทุนนะฮะ การซื้อยามาใช้นะฮะ เวลาเราฉีดพ่นนะครับ เราก็ จะฉีดนะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆนะครับ เพราะว่าเวลาเย็นนะครับ หนอนก็ จะมาขึ้นขึ้นมากินใบนะฮะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมา เลียนะฮะที่ใบหรือว่ากัดกินที่ใบนะครับ มันก็ จะได้กินยาไปด้วยนะฮะ เวลาฉีดพ่นนะครับ เราก็ผสมสารจับใบนะฮะ ผสมสารจับใบไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ แล้วหนอนนะครับก็จะตายดีนะครับ นี่นะฮะ ก็เทคนิคและเคล็ดลับวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะ หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ ชอบนะครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยติดตามนะครับ ที่ช่องไร่ปลื้มนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ